สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปพบกับเคล็ดลับของการตีแบ็คแฮนด์ตียังไงให้แรง การตีแบ็คแฮนด์เนี่ยมันเป็นลูกแก้ไขโค้ชส่วนมากจะให้เราตีโฟร์แฮนด์หรือว่าถ้ามันมาทางแบ็คแฮนด์เราเนี่ยก็จะต้อง overhead ไปเอาให้ถึงให้ได้ แต่ว่าถ้ามันเอี้ยวไม่ถึงจริงๆเนี่ยก็ต้องแก้ไขด้วยการตี backhand ตียังไงตีให้มันแรงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า มันก็มีเคล็ดลับของมันเหมือนกันคนเราข้อมือแข็งแรงไม่เท่ากันบางคนข้อมือดีมากเวลาเราไปน็อกกับใครนะครับลูกน็อกลูกแรกส่วนมากจะเป็นลูกดาดเราน็อกกับเขาแค่10วินาทีแค่นั้นแหละลูก2ลูกแรกแค่นั้นเรารู้แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ backhand ดีมากๆน็อกปุ๊บเนี่ยข้อมือเราจะเมื่อยทันทีเลยแล้วก็รับลูก turn เขาไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยแบ็คแฮนด์บางทีก็เป็นลูกที่สำคัญแล้วก็เป็นลูกแก้ไขที่สามารถจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เหมือนกันบางคนแข็งแรงถึงขนาดตบแบ็คแฮนด์ได้เลยก็มีอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ข้อมือเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นก็จะเป็นเจ้าตัวนี้แหละครับมีตั้งแต่ครั้งโบราณกาลนะฮะไว้ฝึกข้อมือนะครับลองไป หาดูนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปดูเคล็ดลับของการตีแบ็คแฮนด์ให้แรงกันไปครับ อาร์ตเนี่ยตีมือซ้ายนะครับแต่ว่าแบ็คแฮนด์แรงมากๆเลยก็อยากสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอาร์ตตีแบ็คแฮนด์ได้แรงนะลองไปดูเทคนิคนะอาร์ตตีแบ็คแฮนด์ยังไงให้แรงอะครับ
แต่หลักๆเราก็ต้องจับเหมือน V shape ให้มันถูกแหละครับ แล้ว control ด้วยการ
จับ V shape
ใช่ control ด้วยการแบบคอยใช้นิ้วโป้งคอยคุมทิศทางครับ
ก็คือนิ้วโป้งสำคัญ
ใช่สำคัญครับสำคัญ
เราต้องเลื่อนมือไหมครับอย่างสมมุติว่าโฟร์แฮนด์เนี่ยเราเลื่อนมือมาทางด้านปลายด้ามแต่ว่าถ้า backhand เนี่ยขึ้นไปต้นด้ามไหมหรือว่าตรงนั้น
ครับ ไม่ครับ ในการจับเหมือนโฟร์แฮนด์เลยแต่เราการแค่แบบการพลิกนิดนึงในการใช้นิ้วโป้งในการเคลื่อนข้อมือมันเป็นการคุมทิศทาง แล้วก็ช่วยในการส่งแรงด้วยนิดนึงด้วยนอกจากวงแขนและข้อมือแล้ว
เท้าอย่างถ้าถนัดซ้ายนี่ซ้ายนำป่ะครับซ้ายไปที่แบ็คแฮนด์เหมือนกันถ้าคนที่ถนัดขวาก็ขวา
ใช่ครับสายนำทุกอย่าง ใช่ครับใช่ ใช่ครับคนที่
ไปดู แบ็คแฮนด์นะ ปึ๊บ
มันจับจังหวะ
ข้อมือด้วย
ได้ครับ
ผมจะเห็นว่า ใช้ข้อมือสะบัดแล้วก็ ตัวน่าจะขนานไปกับลูก
จริงถ้าเราจัดท่าถูกมันตีได้เหมือนโฟเลยครับ
เท้านะครับเท้าปุ๊บ อาร์ตซ้ายก็ซ้ายนำ ซ้ายนำ ลำตัวขนานกับลูก ของ เขาเรียกว่าหาจังหวะให้ถูกนะฮะ จากเซฟนี่มันตบได้เลยไหม นี่ <laughs> ดูแบ็คแฮนด์ตบนะนี่ ขอบคุณมากครับอาร์ต
ครับขอบคุณครับ
สาม step จำง่ายๆแล้วกันเพราะเวลาเล่นจริงๆเราไม่มีเวลามานั่ง 1 2 3 หรอกอันแรกก็คือในเรื่องของนิ้วโป้งที่อาร์ตบอกไปนะครับนิ้วโป้งเนี่ยจะต้องเป็นตัว control เวลาเราเล่นแบ็คแฮนด์นะครับอยู่ที่ตำแหน่งประมาณนี้นะฮะจับไม้ประมาณกลางๆไม่ต้องเหนือไปหรือว่าปลายไปนะฮะอันที่ 2 การใช้ข้อศอกถ้าจะแบ็คแฮนด์ให้แรงเนี่ยต้องแนวเดียวกับหัวไหล่นะครับอยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่นะครับแล้วก็ตวัดไปนะครับข้อศอกแนวเดียวหัวไหล่นอกนั้นเป็นลูกรับลูกอะไรพวกนี้มันต่ำกว่าแต่ว่าถ้าเอาให้แรงที่สุด safe ก็คือแนวเดียวหัวไหล่นะครับ แล้วก็อันที่ 3 ง่ายๆก็คือในเรื่องของการก้าวเท้าถนัดข้างไหนไปข้างนั้นผมถนัดขวาอย่างเงี้ยก็ก้าวขวาใช้กล้ามเนื้อแผ่นหลังนะครับมาถึงแขนแล้วก็ข้อมือตวัดไปนะครับตวัด ประมาณนี้ มีเสียงไหมเนี่ย สามข้อง่ายๆประมาณนี้นะครับ ลองไปทำกัน ตีแบ็คแฮนด์อย่างเนี้ย ถึงกำแพงป่ะ เคยเห็นสตีเฟนเคอรี่ไหมสเตปเคอรี่อ่ะ คลิปชูตลูกบาสแล้วบ้างจากอีกฝั่งหนึ่งถึงฝั่งหนึ่งดูว่าอาถึงกำแพงป่ะนะลองตีนะ สเตปเคอรี่เว้ย เคยสงสัยไหมครับว่าเราเนี่ยตีแบดกันไปทำไมลองไปฟังกันดูฮะ
ตีแบดเพื่อน้ำ12 บาทก็ตีกับแม่ตั้งแต่ 6-7 ขวบอะครับ
ได้สุขภาพ 20 กว่าปีแล้วน่ะ หมดเป็นแสนแล้ว
แล้วแม่บังคับเรียนตั้งแต่ 4 ขวบครับ
เพราะแม่เล่นแบดมาตั้งอายุ 15-16อะค่ะก็เลยให้ลูกได้เล่นกันทุกคน
ได้เพื่อนฝูงครับได้ความสนุกได้มิตรภาพได้เสียตังค์
ได้ความสุขได้ความสนุกได้สุขภาพ everything ครับ
อ๋อตีแบดเพื่อให้เรากินได้มากขึ้นค่ะ
ได้ไปหาหมอนวดครับ
ได้เพื่อนกินเหล้า
ได้ตีนครับตีมาแล้ว
ได้ผู้ชายกลับบ้านค่ะ
ได้หลอกเด็กครับ
ได้แฟนค่ะ
ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ